สวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณ ภารัสสะนะคะ เป็น CEO ของบริษัท ท๊อป เวอร์ร่า เบดดิ้ง ค่ะ ปัจจุบันนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าผลิตและจัดจำหน่ายผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่นของแบรนด์ Verra ซึ่งเป็นแบรนด์ของเราเองค่ะ จริงๆ แล้วเป็นคนที่ชอบ Isuzu ดูรูปทรงแล้ว แล้วก็สมรรถนะประหยัดน้ำมันแล้วก็เครื่องแรง ตัวนี้ที่เราซื้อมาอันนี้เป็นคันที่สองนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะใช้ขนส่งทั่วไป เรามาเปรียบเทียบว่า สิบ เที่ยวเที่ยวหนึ่ง แปดพัน ก็ แปดหมื่น แล้ว เทียบกับค่าผ่อนเนี่ยได้สองคันเลยค่ะเดือนหนึ่ง เราก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อเป็นเจ้าของเองค่ะ
สวัสดีครับผมก้องครับผมก็มีไปที่โรงงานที่สกลนครแล้วก็ไปกาฬสินธุ์ครับแล้วก็ ขึ้นเขาภูพานอะไรแบบนี้ครับประหยัดครับประหยัดมากครับผมก็คือขับไป ที่กาฬสินธุ์อย่างเงี้ยครับก็ใช้แค่ไม่ถึงห้าพัน ครับ
เรื่องนี้แน่นอนค่ะ เรื่องประหยัดน้ำมันแล้วก็เรื่องประหยัดเวลา ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องไปเติมน้ำยาเขม่านั้นใช่ไหมคะ มันจะต้องใช้เวลาในการเข้าศูนย์อยู่ตลอดอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาก็เป็นเรื่องที่มีค่ามากสำหรับเรานะคะ ก็คิดว่าประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากค่ะ เราได้ใช้รถได้ตลอดไม่จำเป็นจะต้องแบบ เอ้ย ถึงเวลาแล้วต้องเข้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาตัวนี้ก็ประหยัดก็น่าจะทำให้ธุรกิจเราราบรื่นขึ้นค่ะ ประหยัดแรงดีค่ะ